สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับเรื่องโรค และรู้วิธีในการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงภายใน ห้า นาทีนะคะ จากกระแสโควิดในประเทศไทยนะคะ ที่กำลังระบาด และประเทศของเราก็กำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตนะคะ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้นั่นก็คือเราต้องรู้จักวิธีนะคะในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา ถ้าพูดถึงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยทุกคนนึกถึงอะไรคะ หลายๆคนก็คงจะนึกถึงวิตามินซีกันใช่ไหมคะ แต่รู้หรือไม่ว่ายังมีสารอาหารอีกสองตัวนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั่นก็คือเจ้าซิงค์ค่ะ แล้วก็วิตามินดีนั่นเอง วันนี้เรามีคุณหมอที่จะมาไขข้อข้องใจนะคะ ว่าทำไมถึงจะต้องกินเจ้าวิตามินทั้งสามตัวนี้ และเจ้าวิตามินทั้งสามตัวเนี้ยจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับนายแพทย์ธรณัฐกระต่ายทองกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาอธิบายในเรื่องของภูมิต้านทานนะครับที่สำคัญของเราภูมิต้านทานเนี่ยของเราเนี่ยหมายถึงว่าระบบภูมิต้านทานที่มีไว้เพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมนะครับเชื้อโรคต่างๆนะครับที่จะเข้ามาทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการติดเชื้อได้โดยแบ่งเรื่องของภูมิต้านทานเป็นสองอย่างนะครับอย่างแรกเขาเรียกว่าเป็น innate immunity นะครับหรือว่าเป็นการโต้ตอบแบบเฉียบพลันของระบบภูมิต้านทานของเราอย่างที่สองเนี่ยเรียกว่าเป็น adaptive immunity คือเป็นกระบวนการการสร้างแอนติบอดีเช่นการฉีดวัคซีนเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้โดยหนึ่งนะครับคือในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับการทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะไม่ใช่แค่เพียงแต่ห้าหมู่นะครับเราจำเป็นที่จะต้องลดอาหารที่ให้ความหวานลงนะครับเพราะน้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะไปกดระบบภูมิต้านทานของเราทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับอันที่สองนะครับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในเรื่องของการที่จะกระตุ้นระบบภูมิต้านทานให้ทำงานได้ดีขึ้นอันที่สามเนี่ยในเรื่องของการที่เราจะต้องออกกำลังกายนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับอันสุดท้ายนะครับเป็นสิ่งที่จะเสริมนะครับในแง่เรื่องของสารอาหารนะครับสารอาหารในที่หมายถึงเรื่องกลุ่มของวิตามินนะครับหรือว่าเกลือแร่ต่างๆที่เข้ามาช่วยในเรื่องของระบบภูมิต้านทานได้แก่วิตามินซีนะครับวิตามินดีนะครับสังกะสีหรือซิงค์นะครับสามตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับในเรื่องของวิตามินและเกลือแร่ที่จะมาช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานให้เราทำงานได้ดีขึ้นครับการทานวิตามินให้ถูกต้องนะครับและดีที่สุดเป็นยังไงผมยกตัวอย่างเช่นวิตามินซีนะครับวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทานนะครับได้เรื่อยๆนะครับขนาดที่แนะนำนะครับสำหรับในการกระตุ้นภูมิต้านทานเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งกรัมถึงสามกรัมนะครับต่อวันในการที่รับประทานส่วนวิตามินดีนะครับอันนี้เป็นตัวสำคัญมากสำหรับระบบภูมิต้านทานของเราซึ่งวิตามินดีเนี่ยนะครับจะต้องใช้ขนาดเนี่ยประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน ไอ ยู นะครับหรือ International Unit เนี่ยต่อวันนะครับในการที่จะช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานของเราแล้ววิตามินดีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันดังนั้นวิตามินดีเนี่ยแนะนำให้ทานหลังอาหารทันทีนะครับส่วนซิงค์นะครับหรือสังกะสีเนี่ยมีความสำคัญในแง่ของการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวแล้วก็อยู่ในกระบวนการต่างๆในร่างกายเนี่ยมากกว่าสามร้อยหน้าที่นะครับในร่างกายเราการทานสังกะสีเนี่ยขนาดแนะนำอยู่ที่ประมาณ สิบห้านะครับถึง ห้าสิบ มิลลิกรัมจะแนะนำให้ทานเป็นช่วงเวลาก่อนนอนเนื่องจากตัวสังกะสีเนี่ยอาจจะมีการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารได้ทำให้รู้สึกคลื่นไส้ได้หลายท่านถามนะครับว่าทานวิตามินเนี่ยทานได้นานแค่ไหนนะครับแล้วสะสมไหมจริงๆแล้ววิตามินต้องบอกว่าโครงสร้างส่วนใหญ่เนี่ยเป็นออร์แกนิกส์นะครับคือแปลว่าร่างกายเราเนี่ยก็ใช้วิตามินในการทำงานในร่างกายของเราอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือวิตามินที่เราเลือกทานเนี่ยเราต้องเลือกทานให้ถูกว่าเป็นแบบสังเคราะห์หรือเป็นแบบธรรมชาติถ้าเราทานที่มันแบบธรรมชาติเนี่ยจะไม่มีการสะสมแล้วก็สามารถทานได้ตลอดและทานได้ยาวการทานวิตามินเนี่ยนะครับจะต้องเลือกให้ถูกต้องคือต้องทานเป็นแบบธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ทีนี้หลายคนสงสัยนะครับมีความสับสนว่าวิตามินดีเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับเราจะเลือกทานตัวไหนดีนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับวิตามิน ดี สอง เนี่ยจะต้องไปเปลี่ยนที่บริเวณผิวหนังเราโดยการได้รับแสงแดดถึงจะเปลี่ยนไปเป็นวิตามิน ดี สาม แล้วนำไปใช้ได้ผมถึงแนะนำให้รับประทานเป็นวิตามิน ดี สาม นะครับเนื่องจากหนึ่งปลอดภัยกว่านะครับสองคือสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับส่วนบางท่านเนี่ยนะครับเวลาไปร้านขายยาเขาจะแนะนำเป็น Active วิตามิน ดี สาม ซึ่งใช้กับคนไข้ที่เป็นโรคไตนะครับใครบ้างที่ไม่ควรทานวิตามินนะครับจริงๆแล้ววิตามินเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยสำหรับเรียกว่าทุกเพศทุกวัยแต่ว่าก็มีบางบาง condition หรือว่าบางสภาวะที่ไม่ควรทานวิตามินเหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นวิตามินซีเนี่ยนะครับในคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารนะครับหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเนื่องจากวิตามินซีคือ ascorbic acid นะครับก็คือกรดดังนั้นก็ไม่ควรที่จะทานนะครับในช่วงที่มีปัญหาสำหรับตัววิตามินดีเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับการที่จะทานนะครับซิงค์นะครับหรือว่าสังกะสีเนี่ยจะมีปัญหาสำหรับบางคนนะครับที่ไวต่อสังกะสีทานแล้วจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ก่อนที่ท่านจะทานวิตามินเนี่ยนะครับควรจะได้รับคำแนะนำจากแพทย์ก่อนนะครับว่าทานได้หรือไม่ได้นะครับถ้าใครได้ฟังนะครับแล้วก็ได้ทำตามสิ่งที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับในแง่ของการเสริมสร้างภูมิต้านทานเนี่ยก็จะทำให้เราสุขภาพดีนะครับแล้วก็อาจจะสามารถป้องกันในการติดเชื้อที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ได้นะครับถือว่าหมอขอแล้วกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงเป็นเรื่องง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุขภาพดีๆ ถือว่าคุณหมอขอมานะคะ สวัสดีค่ะ
Mega, we care.